โอ้โห เนี่ย เนี่ย เครื่องดีเลยครับ ก็ smooth ดีครับ เปลี่ยนเกียร์แบบว่าไม่กั้นไม่อะไรนะ ว้าว ตู้หลุด ลืม ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มา วันนี้ครับ อยู่ที่ห้วยผึ้งนะครับมีรถเข้าใหม่ครับ ตัวนี้ครับ โคโรล่านะครับโคโรล่า นะฮะเนี่ยท้าย ตัวนี้เขาเรียกเป็นตัวไหนไม่รู้นะฮะ แต่ตัวนี้ คือรถ เอกสารเพิ่งโอนนะ ภาษียังไม่ขาดนะครับคันนี้ นี่ฮะเดี๋ยวใครจะยกนะฮะหรือจะแยกนะครับก็ ลองมาดูครับ เครื่องนี้ดีเลยนะฮะ เนี่ย ดูสภาพ มีชุดโอนมีอะไรครบนะครับทะเบียนภาษียังไม่ขาดนะครับโคโรล่าตัวนี้ สภาพก็ดูครับ <laughs> เนี่ย แล้วก็เนี่ยน่าจะเบียดอะไรมาไม่รู้ครับเบียดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาโดนกระจกนะครับเนี่ยเบียด จนสุดเลย นะฮะ จะแยกก็ได้ครับคันนี้นะฮะนี่ฮะภาษีมกรา66ครับ ใครอยากได้ อะไรตัวไหนนะครับ ทักมานะฮะหรือว่าจะยกนะครับแต่ขอ แยก ชิ้นใหญ่ๆก่อนนะครับหรือเครื่องนะครับเครื่องเกียร์อย่างนี้นะครับมีใบคุมด้วยนะตัวนี้ เป็นเครื่อง 5A นี่ฮะ เครื่อง เป็นสีบอลครับ ยางซึมแล้วนะ มาเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ครับ นี่ฮะ เครื่องแห้งๆเลย เป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ นี่ฮะ เป็นเครื่องหัวฉีดนะครับ เครื่อง 5A รถขับได้อยู่นะเขาขับมาส่งเลยครับ มีตา อายุเยอะแล้วครับ70กว่าปีแล้วนะครับเขา อยากให้ ซื้อให้นะครับ ก็เลยซื้อแกไว้ นะฮะ โอนเพิ่งโอนได้ปีเดียวเอ้ยโอนมกรานะครับแกก็ขายเลย เนี่ย เกียร์ออโต้ก็ทำงานปกติครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องครับ น้ำ นี่ฮะแยกครับ ขอเครื่องเกียร์ออกก่อนนะครับ เดี๋ยว <laughs> อะไรชิ้นต่างๆเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เพราะว่าซื้อมาสูง นะเพราะว่า สงสารแกครับ นี่ฮะภายในก็ หัก โอ้โห เนี่ย เกียร์ออโต้นะครับ คือสายพานตัวนี้ สายพานหน้าเครื่องมันน่าจะมีปัญหาครับมันปิ้นมันหมดอายุนะครับ สายพานคอมแอร์ก็ นะฮะปิ้นเห็นไหม สายพานคอมแอร์ ก็เลยไม่ทำงานเลยครับแกก็ไม่ซ่อมเลย เนาะ ใกล้จะขาดแล้ว <laughs> สายพานไดชาร์จ สายพานปั๊ม power ยังใช้ได้ครับ นะ เครื่องดีเลยครับ อันนี้ไม่ใช่แบตมันนะแบตผมอยู่นี่แหละแบตมันลูกเล็กกว่านี้นะครับ มาเดี๋ยวมา ลองขับดูครับ ว่าเกียร์มันจะ ส่วนมากรุ่นนี้มันจะเกียร์มันจะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ โอ้โห เบาะ กระจกไฟฟ้าทำงานได้นะครับแต่มันไม่ค่อย ไหลลง อันนี้น่าจะปกติอยู่ ออโต้ครับตัวนี้เป็นออโต้แต่ฝั่งนี้มันช้านิดนึงครับนะฮะ มันจะฝืดๆนิดนึงครับ เครื่องเสียง ทำงานได้อยู่นะ นี่ฮะ ใส่ USB นะฮะ มา เดี๋ยวมาลองขับครับ นี่ฮะ ดูโอ้โห โอ้ smooth ดีครับเปลี่ยนเกียร์แบบว่าไม่กั้นไม่อะไรนะ ขับได้ครับ ว้าว ตู้หลุด ลืมปิด วิ่งดีอยู่ครับ ตามสภาพครับ ถอดเครื่องขายแล้วตอนนี้ เบรกครับโอ้ เหยียบมึงดิ นี่ไฟถอย โอ้โหกระจกฝั่งนั้นไม่มี เบรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เบรกมันเป็นยังไงไม่รู้ คึกๆคักๆครับ แต่เครื่องนะครับผมเน้นเครื่องนะตัวนี้ ซื้อเอาเครื่องเกียร์ครับเป็นเกียร์ออโต้ครับ เนี่ย มาไปหาอยู่ครับ Corolla ครับเครื่อง 5A ใครอยากได้ครับ นะฮะ ส่วนคันนั้นก็ยังอยู่นะครับ สตาร์ด้าเป็นเครื่อง J ใครอยากเอาไปปั้นไหมฮะ อันนี้ที่แรกว่าจะปั้นก็เลยขี้เกียจครับ สตาร์ด้าตัวนี้มีทะเบียนเอกสารพร้อมนะครับตัวนี้ชุดโอนแต่เป็นเครื่อง J ผมสตาร์ทแล้วนะเอาแบตเตอรี่มาสตาร์ทแล้วผมเติมน้ำมันใส่ ทีนี้ขี่ไปประมาณ 5-6 โลนะครับ กำลังจะกลับมาทีนี้มันเร่งไม่ขึ้นนะครับไม่รู้ว่าน้ำมันหมดหรือว่ายังไงนะฮะ <laughs> ตัวนี้นะฮะไป ใครหาอยู่ครับ คลิปนี้ รถเก๋งครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม เดี๋ยวมีอะไรดีๆ เดี๋ยวมาถ่ายให้ FC ได้ดูกันครับ รถเก๋งก็ซื้อครับอยู่นี่นะ ถ้าใครเอามาส่งก็ยิ่งดีเลยครับ ถ้าใครเอามาส่งนะครับ แต่ถ้าไม่มีส่งก็เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยไปเก็บ เดี๋ยวไปเก็บให้ครับ แต่จะให้ รีบไปเอาเนี่ยโอ้โห ไม่ไหวครับ ว่ารถเก๋งกำลังน้อยครับกำไร500 พันครับ นี่คันนี้ก็เครื่องไปแล้วครับ ตัวนี้ ส่งไปลพบุรีแล้วครับ เครื่อง L200 แล้วก็แยกนะครับคันนี้ เหลือเกียร์ แล้วก็คอมแอร์ครับคอมแอร์ดีๆเลยตัวนี้นะครับ แอร์เย็นนะผมสตาร์ทแล้วแอร์เย็นเลยอะ นี่ฮะคอมแอร์ แล้วก็ชุดพวงมาลัย power ครับ ทั้งชุดเลยนะครับไป แบบไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะมาถอดเอาเลยได้ครับ นี่ฮะมี ครบชุดนะครับมีทั้ง มียันน็อต มีให้ยันน็อตครับเอาไปแบบไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยซื้อแต่น้ำมันครับ นี่ฮะ พวกอุปกรณ์มันอยู่ตรงนี้นะครับ ซื้อแต่น้ำมันครับ ชุดพวงมาลัย power L200 ไป คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ